ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาระบายสีพระพิฆเนศนะครับท่านผู้ชม
วันนี้นะผมเราจะมาดูน้องพีระบายสีพระพิฆเนศกันนะครับ
ใช่
อ้าวเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มกันเลยนะกล้องว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วได้เยอะมาก
เรามาดูผลงานน้องพีกันนะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิป องค์พระพิฆเนศไปนานนะน้องพีเนาะ
ใช่ตอนนี้ได้ทำมาก่อนหน้านี้ละเยอะอยู่นะ
ตอนนี้นะครับผม เราก็จะมาระบายสีกันต่อนะครับน้องน้องพีครับ เริ่มกันเลยครับลูก
ใช่ เราได้ทำรัศมีมาก่อนหน้านี้แล้วนิดหน่อย ซึ่งรัศมีนั่นเหรอก็ ไม่ยากเท่าไหร่อย่างที่คิดหรอก ตอนนี้เราจะมาลงสีในรัศมีข้างใน
อันนี้เราจะมาลงสีในรัศมีด้านในกันนะครับผม
สีที่เลือกคือเลือกเองนั่นว่าการไล่สีจะเป็นแบบไหน อันนี้การผสมสี อยากให้เนียนต้องใช้ blender แต่ตอนนี้เราใช้สี นี้ลงไปก่อนแล้วค่อยใช้สี blender ที่สามารถเก็บรายละเอียดได้เยอะๆใส่เข้าไปทีหลัง
อันนี้เราก็ดูน้องพีระบายสีไปเรื่อยนะครับผม
ใช่ ดูจนจบไปเลยก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็แค่ประมาณ สักยี่สิบนะยี่สิบกว่านาที
คือวันนี้นะครับน้องพีจะระบายสีแค่ภายในรัศมีแล้วน้องพีเนาะ
ใช่ที่จะทำเป็น background
ว่าตอนนี้น้องพีก็กำลังจะทำ background นะครับผม
โอ้แต่รู้สึกว่าสีนี้จะเข้มแล้วก็สวยมาก ตอนนี้ลงไปรอบๆก่อน ถ้าเกิดตอนเวลาเราระบายสีมันมีผงออกมาแบบนี้นะถ้าเกิดมันมีผงแบบนี้ออกมาให้เราแต้มๆออกอย่าไปถูมันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นรอยแบบนั้นเลย
มันจะเป็นรอยใช่ไหมครับน้องพี
ใช่มันจะเป็นรอยเป็นรอยสีปะเปื้อนนิดๆจางๆหน่อยๆเราต้องแต้มแต้มมันใช้นิ้วไปถู ไม่ใช่ถูสิ ถ้าเกิดถูมันจะเป็นรอยแต่ถ้าเกิดเราไปจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยแบบนี้เนี่ย
แต่แตะมันออกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ทิ้ง แค่นั้นเองมันก็ไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าเราต้องมีถังขยะเนาะเรามีต้องมีถังขยะอยู่ใกล้ๆนะผม
ใช่ ใช่ถึงเราจะสามารถทิ้งได้
ถังขยะเราอยู่ด้านนู้นนะครับ
ใช่ ตอนนี้ เต็มเต็ม
เอาถังขยะมาไว้ใกล้ๆตีไหมครับน้องน้องพี
โอเค วันนี้ก็ระบายต่อไปเรื่อยๆดีกว่า ระบาย background แต่ไม่ได้ระบายหมดนะจะระบายเฉพาะในรัศมีเท่านั้น
มาชมความงดงามขององค์พระพิฆเนศนะครับผม ที่น้องพี พิถีพิถันในการวาดรูปมากเลยนะครับผม ซึ่งกว่าเราจะได้ มาถึงขนาดนี้นะครับ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับผม กว่าจะเห็นรูปแบบนี้นะครับผม
ช่วงปิดเทอมช่วงนี้นะก็ง่ายเลย เพราะว่าไม่ต้องได้เสียเวลาไปโรงเรียนไปทำนู่นนี่นั่น
ช่วงนี้น้องพีก็ปิดเทอมแล้วนะครับ
ใช่ก็จะมีเวลามาวาดรูปบ้าง มีเวลาไปทำคลิปบ้าง
โรงเรียนอื่นก็น่าจะปิดกันแล้วมั้งเนาะน้องพีเนาะ
น่าจะใช่เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอม ก็เหมือนตอนที่เราไปถ่ายเออที่โรงเรียนสันนั่นแหละ ตอนนั้นเราปิดเทอม แล้วแป๊บนึง ต้องใช้การหล่อดินสอแป๊บนึงแต่กล้องก็ดูพระพิฆเนศไปก่อน นี่ ชมไปก่อน
นี่นะครับน้องพีก็โชว์องค์พระพิฆเนศแล้วนะครับผม
อ่ะให้ชม
สวยงามเหมือนล่องลอยออกมาข้างนอกเลยเนาะพี่เนาะ
อ่ะให้ดูเต็มๆไปเลย
เหมือนเป็นภาพนูนออกมาเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ อ่ะระบายต่อ
น้องพีก็ต้องใช้กระดาษปิดไว้เสมอนะครับผมเพราะว่า
ใช่เพราะว่าไว้รองมือ
ใช่พอไว้รองมือนะครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่รองมือมันจะเป็นรอยดำๆก็คือรอยมือเรานี่แหละที่ระบายสีไป แต่มันก็แก้ได้อยู่แหละ แต่มันแก้ยาก เอาผงทิ้งออกไป
เพื่อนๆก็ชมภาพกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอน
น้องพีก็บอกว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับผม
ใช่ มาทำอีกฝั่งหนึ่ง เออ รู้สึกมันสวยขึ้นเรื่อยๆนะนี่
สวยงามมากๆเลยนะครับผม ซึ่งสีที่น้องพีใช้นี่ก็หลากหลายมากๆเลยนะครับ
สีที่ใช้นี่เป็นสีธรรมชาติ เป็นสีธรรมชาติของ ของเอ่อมาสเตอร์อาร์ต ซึ่งสีธรรมชาติก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ นี่สี
นี่คือสีน้องพีนะครับผม
ใช่ สีที่ใช้จะเป็นโทนพวกนี้ จะเป็นสีธรรมชาติ
ส่วนอีกสองถาดจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ใช่ อันนี้เป็นสีเออ เป็นสีใช่เป็นพาสเทลสีอ่อน
เป็นพาสเทลนะครับผม ส่วนข้างล่างก็เป็นสีเข้มนะพี่เนาะ
ใช่ ที่ใช้ทำ background ด้วย อย่าลืมด้วยนะว่าตอนเวลาทำงานนะ อย่าลืมเปิดแอร์เปิดพัดลมด้วยนะ เพราะว่าตอนเวลาเราทำงานใช่ไหมเราต้องใช้กำลังเขียนแบบนี้นะ เราต้อง แบบ เราต้องใช้กำลังเยอะไง แล้วเหงื่อมันไหล
อากาศมันร้อนใช่ไหมครับน้องพี
ใช่ ช่วงนี้มันอากาศร้อนมากมากๆเลย
ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับผม
ใช
อากาศก็
่
ร้อนมากขึ้น
ใช่เพราะว่า
น้องพีก็วาดรูปแล้วก็ เหงื่อออกเยอะนะครับผม
ใช่ ตอนนี้ เปิดแอร์เปิดพร้อมไว้เลย และตอนนี้คิดว่าเหงื่อก็น่าจะไหล ไหลไปประมาณสักพักหนึ่งแล้วแหละ โอเค ลุยต่อเลยอีกนิดเดียวไม่ถึง เอ่อ เอ่อ ยี่สิบ กว่านาทีหรอก
ตอนนี้เวลาอยู่ที่สิบนาทีนะคะน้องพี
ใช่ รู้สึกว่าคลิปนี้จะไม่ยาวเหมือนคลิปอื่นๆอีกนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แต่มันก็จะยาวไปตรงที่เราเก็บรายละเอียด เพราะว่าการเก็บรายละเอียดจะทำให้เนียนยิ่งขึ้น ให้สมจริงขึ้น จะทำเหมือนแบบท้องฟ้าเหมือนจริงไง ให้มันเหมือนจริง
เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามา ดูน้องพีวาดรูประบายสีก็มีคลิปเดิมๆหลายคลิปอยู่นะครับผม
ใช่ที่เราทำไปก่อน
ก็ ใช่ครับกลับไปตามตามดูได้นะครับผมคลิปเก่าๆนะครับ ซึ่งองค์พี่องค์พระพิฆเนศองค์นี้ก็
<laughs>
เราก็ทำมาเรื่อยๆเนาะพี่ตั้งแต่การร่าง
ใช่
เขียนขึ้นมาเลยนะครับผม
ใช่เป็นตัดเส้นสีดำๆเนี่ย
ใช่เนี่ยตัดเส้นมาเลยแล้วตอนนี้จนลงสีแล้วนะครับผม
ใช่
แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผม
ตอนนั้นน่ะ ที่เราแต่เพิ่งตัดเส้นเสร็จน่ะ เราเราเริ่มตรงลงสีตรงหน้าก่อน <laughs> เริ่มลงสีตรงหน้าท่านก่อน แล้วก็มาค่อยลงสีที่ชฎา แล้วก็ลงสีที่ หูท่าน แล้วก็ลงสีตรง ตรงเออ ตรงตัวท่าน แล้วก็ตรงกำไล สร้อยสังวาลนะ
สวยงามมากๆเลยนะครับผม
จิ้ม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 ออก
น้องพีก็จิ้มจิ้มจิ้มสีที่มันติดอยู่ตามกระดาษนะครับผม
รู้สึกว่าสีตรงนี้จะเยอะมากเลย อ่ะ ดูก่อนว่าสวยขึ้นไหม
ว้าว สวยมากๆเลยนะครับผม โอ้โห องค์พระพิฆเนศของน้องพีนะครับผม สวยงามสุดๆไปเลย
ใช่
นี่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเราต้อง
ทำ background อีก
เราต้องทำ รายละเอียดอีกเยอะนะครับผม
ใช่ฉากหลังๆนี้ไม่ใช่รัศมีนะรัศมียังไม่เสร็จเลย นี่มันแค่ทำมาเล็กๆเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
วันนี้เราก็ทำเท่านี้ใช่ไหมครับน้องพี
ใช่ แค่นี้มันก็นานละ
เดี๋ยวคราวหลังเราจะมาทำตามพื้นที่ว่างๆอย่างนี้นะครับผม
ใช่ รอบๆตัวองค์ท่าน
ก็จะระบายสีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
ใช่
อ่าน้องพีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับผม
ใช่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย นี่โชว์รูปด้วยครับผม สวยงามมากๆเลย สุดยอดไปเลยครับ